ตัวใหม่ แต่ไม่เจอโคบานด้วยวันนี้
อ่าเบื่อโลกสวย
ไง
Hello Hello my friend
Hello อ่ะไหนมองนี่นะมองท่านผู้ชมไหม
Hello my friend ทำไมชีวิตมันช่างน่าเบื่อขนาดนี้วะเนี่ย
โอ้ <laughs> ไงชีวิตไม่โคตรน่าเบื่อฮะ วันๆไม่ต้องทำอะไรแม่งเลียแต่ปาก อ่าอันนี้ครับ อ่าโลกสวยเบื่อโลกสวยอ่า แปวนี่ฮะ เบื่อโลกสวยบอกโอ้ชีวิต มันมีอะไรที่ต้องน่าเบื่อวันนี้ อ๋อนี่เหรอมันยังไม่มันไม่มาเลย เหมือนหลับอยู่ฮะ ไปละบ๊ายบายฮัลโหล <laughs> เบื่อโลกสวยแม่ง เบื่อสมใจอยากไอ้เหี้ยแม่งเบื่อยันเงาไอ้สัส <laughs> ขนาดเงาแม่งยังเบื่อเลยเย็ดแค่กูละเชื่อแล้ว หมายถึงหมายถึงหน้าตาผมไหมฮะคนให้เนี่ยไม่สดชื่น <laughs> นะเดี๋ยวเรามาต่อดูไง เฮ้ยโอ้โห เจอนี่นะฮะตัวนี้ แดกจังมึงเปรี้ยว นะวิ่งมาแต่ไกล
กาแฟ
ใครๆบอกว่า ให้สมญานามมันว่ากาแฟ แน่ อ่ะ อ่ะกาแฟ แน่ไง เดี๋ยว เอาทักทายปุ๊บทักทายคนต่อไปแล้วนะฮัลโหล <laughs> นี่ฮะมีนามว่ากาแฟ เฮ้ยไอ้สี่ร้อยเมตรมาซอยนี้ได้ไงเนี่ยงงอ่ะสี่ร้อยเมตร <laughs> ไอ้มึงมาคนไวเลยดูดิเอ้าเฮ้ย ไอ้นั่นตัวประกอบวิ่งอยู่หน้าน่ะ เนี่ยตัวประกอบฮะตัวประกอบวิ่งอยู่หน้าดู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 สี่ร้อยเมตรดูดูครับ นี่ไปดูละไปดูละดู นี่ฮะอ่าสี่ร้อยเมตรมารับว้าสี่ร้อยเมตร <laughs> นี่ดูไอ้ระวังรถด้วย นี่ดูไงเจ้าถิ่นของจริงดูจะลงจะเลี้ยวอ้า ไอ้โลก นี่มาแล้วเจอลูกเมน้อยเนี่ยไง นี่สี่ร้อยเมตรเดียวมองใกล้ๆ แม่งเร็วยันขนเลยไอ้โหลูกเมน้อย
อ่าลูกพี่น้อย
เอาลูกเมน้อยเอาตัวประกอบไม่ไม่มา อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ามาแล้ว เดี๋ยวแอบแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน แอบก่อน เนี่ยเนี่ยฮะลูกเมน้อย นี่ฮะตัวหลังฮะตัวประกอบตัวประกอบตัวหลังไอ้เหี้ยแม่งนานๆจะเข้าฉากทีที่เขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียกเอ็กซ์ต้า นะโอเค เอาเลย เนี่ยเราโดน เดี๋ยวกูอ่ะลูกเมน้อยเข้ามาไอ้เหี้ยแม่ไอ้สี่ร้อยเมตรแม่งก็เร็วด้วย แล้วสี่ร้อยเมตรถ้าให้แบบว่าแบบให้เป็นแบบเป็นไม้นะจบเลยแม่งเคี้ยวแม่งเคี้ยวนานพอเคี้ยวนานเสร็จจะได้ให้ตัวลูกเมียน้อยได้นี่ไงเพราะไม่งั้นแม่งไม่ยอมให้ลูกเมียน้อย นี่ไงเป็นไงโยนแม่นด้วยเป็นไงนี่ฆ่าไปแล้วฮะลูกเมียน้อย นี่นี่นี่ อ่ะเดี๋ยวให้ให้ ไอ้เหี้ยตกใกล้ใกล้ๆเห็นไหม เอาตัวประกอบมานี่เลย เข้ามานี่ <laughs> อ่าให้สี่ร้อยเมตรก่อนให้สี่ร้อยเมตรแม่งสี่ร้อยเมตรแม่งคุมเชิงอยู่เลยดูเลยไอ้เหี้ย ไอ้ตัวประกอบมึงมานี่เลย อ่ะดูแม่งไอ้สัตว์ไม่สนใจกูอีก เหี้ยตายละ เนี่ยเดี๋ยวเรา ลงไปเดินให้ตัวประกอบเลยฮะ เนี่ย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  ดูสี่ร้อยเมตรตามเนี่ยเขากลัวไอ้สี่ร้อยเมตรกันไง นี่ฮะ ดูเด็ดดูสี่ร้อยเมตร <laughs> เฮ้ยมึงไปเห่าพระทำไม อย่าอย่าเชื่อยังอ่ะสี่ร้อยเมตรแม่งเหมือนเครดิตเสียเลยอยู่แก๊งไหนหัวหน้าตายหมดเย็ดแค่ แม่งวันนี้ตัวประกอบบนแดงอีกแล้วไอ้เหี้ย อ่ะไปแล้วพอแล้วมึงไอ้สี่ร้อยเมตรพอแล้ว มึงไม่ต้องแล้วไม่ต้องมาเยี่ยวโชว์อีกอ่ะสี่ร้อยเมตรแม่งตลอดเลยสี่ร้อยเมตรกูชีวิต เดี๋ยวต่อไปต้องตั้งชื่อมึงร้อยเก้าเก้าพอแล้วไอ้แต่สี่ร้อยเมตรแม่งเร็วไป ไม่ไหวไม่ไหว อ่ะไปต่อฮะ เราไปหาอีเซฟตี้